นี้มาดูกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะคะ ก็ยังคงมีแข่งขันกันสำหรับเทนนิสเยาวชนเอเชียค่ะ ไปดูกันที่การแข่งขันเทนนิสเยาวชนเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี เก็บคะแนนสะสม อันดับเอเชียนะคะ ระดับเกรด สอง รายการ แอล ที เอ ที Asian สี่ and Under ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งที่ สาม นะคะ ณ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ดูกันที่ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ แปด คนสุดท้าย พิมพิสาวงวานิชขจร ลงสนามในหมวกสีขาวนะคะ นักหวดวัยเพียง สิบสาม ปี ดีกรีมือ สองร้อยยี่สิบสี่ เยาวชนเอเชีย รองแชมป์หญิงเดี่ยว แอล ที เอ ที Asian สี่ ครั้งที่ผ่านมานะคะ ยังคงโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่อง แม้ว่าจะแพ้ไปก่อนในเซตแรกนะคะ แต่ว่าแซงกลับมาชนะซาย่าเมาล่าจากอินโดนีเซียมือวางอันดับเจ็ดของรายการนะคะ แล้วก็มือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยาวชนเอเชียไป สองต่อหนึ่ง เซตค่ะ ศูนย์ต่อหก หกต่อหนึ่ง และ หกต่อศูนย์ พิมพิสานี่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจะไปพบกับพลอยเพชรด้วงเขียว อีกหนึ่งสาวไทยมือวาง เก้าสิบแปด เยาวชนเอเชียค่ะ
ส่วนที่ชายเดี่ยวในรอบ แปด คนเช่นกันครับ ฟาโรโกวิทวัฒนชัยจากชลบุรี ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยอายุ สิบสอง ปีมือ สี่ร้อยสี่สิบ เยาวชนเอเชีย ก็เอาชนะศิวกรฉวยกระโทก เพื่อนร่วมชาติไทยนะฮะ มือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เยาวชนเอเชียเช่นกัน สอง เซตรวด หกสี่ และ หกสอง ครับ ฟาโรเข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับเมียนเหยจาเดนฉุยจากฮ่องกง มือ แปด ของรายการและมือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เยาวชนเอเชียครับ